บทสรุปวิชาการตลาดด้านสินค้าเกษตรนะคะ เมื่อผู้เรียนได้เรียนรู้และทำความเข้าใจในวิชาดังกล่าวแล้ว คณะทำงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เรียนจะสามารถนำความรู้ที่ได้ ซึ่งครอบคลุมประเด็นเนื้อหาต่างๆ ที่ประกอบไปด้วยหลักการตลาดเบื้องต้นนะคะ ที่กล่าวถึง แนวคิดเกี่ยวกับการจัดการตลาด การวิเคราะห์สถานการณ์การตลาด การศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภค และการเลือกตลาดเป้าหมายรวมถึงได้เรียนรู้เรื่องการจัดการตลาดสินค้าเกษตร ซึ่งเน้นหนักในเรื่องสินค้าเกษตร ลักษณะของการตลาดสินค้าเกษตร ทั้งผลผลิตสดและแปรรูป และยังได้ทราบถึงการเชื่อมโยงการตลาดและการผลิต ซึ่งประกอบไปด้วยห่วงโซ่อุปทาน และแนวทางการดำเนินงานโดยใช้ตลาดนำการผลิต นอกจากนี้แล้ว ผู้เรียนยังได้เรียนรู้ในเรื่องของกรณีศึกษาการตลาดด้านสินค้าเกษตร ซึ่งแบ่งออกเป็นการบริหารจัดการสินค้าเกษตรผลผลิตสด การบริหารจัดการสินค้าเกษตรแปรรูป การบริหารจัดการศูนย์เรียนรู้การบริหารจัดการสินค้าเกษตรตลาดเกษตรกร ซึ่งจะอธิบายให้ผู้เรียนได้เห็นถึงกระบวนการทำงานในด้านการตลาดสินค้าเกษตรที่ประสบความสำเร็จ และนี่คือบทสรุปของวิชาการตลาดด้านสินค้าเกษตร คณะทำงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เรียนจะสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดผลสำเร็จในการปฏิบัติงานด้านการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ได้อย่างแท้จริง ขอบคุณค่ะ
DOAE e-Learning สนับสนุนให้ทุกเวลาของคุณเป็นเวลาแห่งการเรียนรู้